คุณผู้ชมคะโซเชียลมีเดียก็อยู่คู่กับสังคมโลกมาไม่ต่ำกว่า 10 ปีแล้วนะคะ คุณผู้ชมเคยลองคำนวณดูไหมคะว่าแต่ละวันใช้เวลาไปกับแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆ กันวันละประมาณกี่ชั่วโมง น่าจะไม่น้อยนะคะ ขณะนี้ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งบนโลกนะคะ ที่เริ่มรู้สึกว่าเบื่อกับการใช้โซเชียลมีเดียเริ่มต้องการที่จะว่างเว้นหรือว่าหยุดพักอย่างน้อยก็ชั่วคราวค่ะ มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดิจิทัลดีท็อกซ์หรือว่าล้างพิษจากโลกดิจิทัล แล้วก็มีบางบริการก็เริ่มที่จะให้บริการเพื่อที่จะให้วางโทรศัพท์ไว้เฉยๆถึงขั้นใส่ไว้ในกล่องล็อกไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ใจอ่อนไปหยิบมาดู แล้วจะช่วยเพื่อที่จะลดอาการเบื่อโลกโซเชียลได้อย่างไร ติดตามรายงานจากคุณชลันลักษณ์จันวันเพ็ญค่ะ
การสำรวจปี 2018 โดยบริษัทวิจัยการตลาด GWI พบว่าประชากรวัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนกว่า 1 ใน 5 ทั้งในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร มีการพยายามพักจากการใช้โซเชียลมีเดีย และกว่า 70% มีการพยายามที่จะจำกัดเวลาที่ใช้ไปกับการดูหน้าจออุปกรณ์เครื่องมือออนไลน์ต่างๆ เหตุผลที่ให้มีแตกต่างกันออกไป เช่น ต้องการใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่น หรือคิดว่าการพักใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเป็นต้น เทรนด์นี้เป็นที่นิยมมากในหมู่บุคคลที่มีสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมสูงกว่าค่าเฉลี่ย อย่างการเรียนจบสูงกว่าระดับปริญญาตรี หรือทำงานในระดับบริหาร แนวโน้มการพักใช้สื่อสังคมออนไลน์ยังเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วยในหมู่คนดังในวงการบันเทิงและแวดวงสังคม แม้การใช้สื่อสังคมจะเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทำรายได้มหาศาลก็ตาม นักร้องดังชาวนิวซีแลนด์อย่างลอร์ดเปิดเผยว่าเธอเลิกใช้สื่อสังคมต่างๆอย่าง Facebook Instagram Twitter เพราะรู้สึกว่าข้อมูลต่างๆมันมากเกินกว่าที่เธอจะประมวลผลได้
Experience of reading about the world all the time, I felt like I didn't have time to decide how I felt about anything. I just would be like, what does everyone else think?
นักร้องนักแสดงที่มีผู้ติดตามบน Instagram สูงถึง 270 ล้านคน และบน Twitter อีก 65 ล้านคนอย่างเซเลนาโก เมซ
Our world is going through a lot, obviously,
ก็พยายามออกห่างจากโลกโซเชียลเช่นกัน
but I would say
โดย เธอไม่มีแอปโซเชียลบนโทรศัพท์ตัวเองเลย
for my generation specifically,
แต่ ใช้ วิธีการส่งข้อความหรือแคปชั่นให้ผู้ช่วยส่วนตัวจัดการ
and I guess this is what kind of Jim
โพสต์ให้เมื่อจำเป็นแทน
gestured to in the film platform,
โดยเธอเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อหลาย
but it does scare me when you see how exposed
ครั้ง ถึงผลกระทบที่สื่อสังคมมีต่อเธอ
these young girls.
อย่างการมี อาการซึมเศร้าหรือรู้สึกไม่ดีต่อตนเอง
He's with us here today. I don't know how the hell
It's just become really unhealthy. I actually don't have it on my phone. I have it on someone else's phone, and when I feel like I want to share something with my fans or just mess around with it, I do it then.
สำหรับคนที่สนใจต้องการอยากจะลองพักจากการใช้แพลตฟอร์มสื่อสารต่างๆ ถึงแม้จะไม่มีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยจัดการกับบัญชีโซเชียลให้อย่างดารานักร้องคนดัง แต่ก็ยังมีทางเลือกให้ดีท็อกจากโลกโซเชียลอยู่บ้าง อย่างแอปที่ช่วยในการล็อกโทรศัพท์ หรือปิดการใช้งานแอปพลิเคชันบางอย่างชั่วคราวได้ อย่างแอปที่มีชื่อว่า Digital Detox หรือแม้แต่บริการท่องเที่ยวบางที่ก็มีการบังคับให้ห้ามใช้โทรศัพท์ไปเลย ในสหราชอาณาจักรมีบริการกระท่อมน้อยชานเมืองที่เรียกว่า Unplug หรือการถอดปลั๊กออก หยุดใช้เครื่องมือสื่อสารชั่วคราว และใช้ชีวิตอยู่กับโลกหรือประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า โดยมีค่าบริการที่พักประมาณ 270 เหรียญต่อระยะเวลา 3 วัน โดยผู้ใช้บริการจะต้องเก็บโทรศัพท์ไว้ในกล่องล็อกไว้ ห้ามนำออกมาใช้เป็นเวลา 3 วันที่เข้าพัก โดยใช้เวลากับการอยู่กับตัวเองหรือสิ่งต่างๆรอบข้างมากขึ้น ซึ่งก็มีผู้สนใจเข้าพักเป็นจำนวนมากทีเดียว ชลันลักษณ์ จันทร์วันเพ็ญ ThaiPBS World รายงาน